สวัสดีครับพบกับผมวัน ninePSix นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด Mobile นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คตำนานนะครับ ตอนนี้งบที่มีอยู่ก็ หกแสน นะครับ หกแสน จี พี นะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ให้หมดเลยมาเปิดแพ็คตำนานดูดิว่าจะได้ใครบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองกว่านะครับ ก็ดูบอลไปด้วยคู่อิตาลีนะครับ อิตาลีกับสวิตมาเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เดี๋ยวมาดูก่อนมีใครมั่ง โยฮันครับนะครับตัวนี้ผมโคตรอยากได้เลย อันนี้ฟานเบเคนบาวเออร์นะครับ ก็อยากได้หมดแหละเพราะตำนานมันไม่ค่อยมีนะสำหรับผมอิเนสตา มีใครอีก วิเอล่า เดลปีเอโลนะครับ คนนี้นะครับคนนี้ผมขอเลยขอเลยซีเฟนเจอหลาน ขอเลยต้องมาเลยนะครับเจอหลานขอเลยตัวนี้ อยากได้มาก แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับ ก็อยากได้อยู่ ก็อลอนโซด้วยนะฮะมีอลอนโซ นี่ครับ คนนี้ก็อยากได้มากนะฮะ ตำนานเลยฮะ เป๊ปกวาดิโอล่า ตอนนี้ก็เป็นกุนซืออยู่แมนซิตี้นะครับ ก็มีใครอีกโอ้โหไมเคิลโอเว่นก็มี โอ้โหแพ็คนี้ รอบนี้แบบว่าโอ้โห มีแต่ตัวที่อยากได้ว่ะทุกคน ฟานเดอร์ฟาสด้วยนะ ตัวนี้ผมก็อยากได้นะฟานเดอร์ฟาสเนี่ยอยากได้เหมือนกัน อันนี้ใคร อินซากี้นะครับผมเป็นบอลทองด้วยนะ และที่เหลือก็นั่นแหละหมดแล้ว ก็มีเท่านี้แหละนะครับตำนานมายังไงก็ขอให้มีเจอหลานก่อนแล้วกันขอให้เจอหลานมา ขอแค่นั้นก่อน เอาเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ดูดูใครใครใคร ใครวะ เจอหลานเจอหลานเมา เฮ้ย เจอหลานว่ะทุกคนโอ้โห ได้เฉยเจอหลานเฉย คือเปิดแรกผมงงเลยนะฮะ เปิดแรกได้เลย โอ้โห งงเลยครับงงเลย ไม่คิดว่าจะฟุกขนาดนี้ มา ต่อเนื่อง โอ้โหไม่ได้นะฮะแต่เมื่อกี้โอ้โหเปิดแรก เปิดแรกมาเลย สุดตีนจริงครับ ยังสตันอยู่เลยนะครับมาเปิดต่อเนื่อง ไม่มานะครับยังสตันอยู่เลย ก็คือเปิดแรกได้เจอหลาดเลย มาเฉยเลยโคตรฟุก มาต่อเนื่อง ไม่มา เดี๋ยวผมจะใช้ให้หมดงบเลยนะครับ ที่มีอยู่ก็หกแสนฮะตอนนี้เหลือห้าแสนอ่ะสี่แสนเจ็ดไม่มายังไม่มานะครับทุกคน ต่อเนื่องต่อเนื่อง ยาวไปยาวไป ไม่มานะครับ ที่ต่อไปที่จะขอขอเลยก็ มีโยฮันครับนะฮะฟานเมเคนบาวเออร์ที่อยากได้แล้วก็ เป๊ป กวาดิโอล่านะ อีกตัวหนึ่งก็ฟานเดอร์ฟานละกันเออ ก็ เกือบหมดอะเออโอเว่นด้วย เกือบทั้งหมดแหละมา เดี๋ยวก่อนนะ พักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่เข้าเลยแป๊บหนึ่ง ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน มา โอ้โหไม่มา ไม่มา งบก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆนะทุกคนมาต่อเนื่อง ต่อเนื่องเฮ้ยไม่มา โอ้ย อ่ะยังได้อยู่งบเรายังได้อยู่เปิดไป เอาให้หมดงบไม่มา ต่อครับต่อ ใช้ให้หมด โอ้โหไม่มาไม่มา มาเปิดต่อเลยต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย มาไหม ไม่มานะทุกคน สองแสนเจ็ดเว้ยงบค่อยๆล่อยหลอมา จงมาเฮ้ยมาว่ะ ใครวะใครวะ ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เท้าขวา ผมยาว โยฮันครับโยฮันครับนะครับโอ้โห มาจนได้มาจนได้ สุดยอดนะฮะสุดยอด มาแล้วมาแล้วสองตัว เหลือสองแสนห้านะครับ มาต่อเนื่องเลยเดี๋ยวมาดูกันว่า งบเนี่ย ทั้งหมดหกแสน จี พี จะเปิดได้กี่ตัวนะฮะและได้ใครบ้าง โอเว่นผมก็อยากได้นะ ฟานเดอร์ฟาส ฟานเดอร์ฟาสเถอะวะ มา กด มาไหม มาไหมไม่มา ไม่มา ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองสามสิบเก้านาทีนะครับที่ผมมาเปิดแพ็คนะ แล้วก็ดูบอลไปด้วยนะครับคู่อิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะบอลยูโรสองพันยี่สิบมาต่อเนื่อง มาสิวะมาสิวะ ไม่มาไม่มา จงมาจงมาสักตัวเหอะวะโอเว่นฟานเดอร์ฟาร์เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจงมา ไม่มา ท่องคาถาซะละผม มา จงมาจงมาตำนานของข้า ไม่มาว่ะไม่มาว่ะแสนห้าทุกคนจะหมดจะหมด มาแน่นอนไม่มา โอ้โหจะหมดแล้วว่ะ มามา มาจงมา เอ้ยมาว่ะมาว่ะ มาลุ้นใครวะ ใครใครใคร ปีเตอร์เช็คนะครับปีเตอร์เช็คนะ ก็ยังดีวะก็ยังดี มา ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกัน ขอไว้ก่อนตำนาน อ้าวเฮ้ยพ่วงอินสกี้มาด้วยนะ โอ้โหพ่วงมากันเลยนะทุกคน ได้อินสกี้บอลทองนะฮะตำนานเหมือนกันนะพ่วงมาด้วยนะ มาต่องบแสนดูดิจะได้เพิ่มเติมเปล่า โอเว่นฟันเดอร์ฟาสไม่มาเลยนะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าด้วย ฟานเบเคนบาวเออร์ ก็อยากได้นะ หลังผมมีโปโยตัวหนึ่งละที่เป็นตำนานนะ ฟานเดอร์ฟาสมา ต่อเนื่องลุ้นต่อ เดี๋ยวจะหมดงบแล้วทุกคนมา งบแสนมา ไม่มานะครับเอ้ยแรดฟอร์ดมีแล้ว มาไหม มาไม่มาโอ้โห ห้าหมื่นสุดท้ายสองรอบมารอบนี้มาแน่นอนจงมาจงมา ไม่มาว่ะ โอ้โหก้อนสุดท้ายทุกคนต้องมาแล้ว ยังไง โอ้โห จนเลยครับจนเลย เหลือพันหกจนเลย ก็โอเคครับงบหกแสนนะครับตอนนี้ผมก็หมดตูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ตำนานอย่างเจอหลานโยฮันครับแล้วก็ ปีเตอร์เช็คอินสกี้นะครับ เจอหลานมาผมก็โอเคแล้วเปิดแรกลั่นด้วยนะทุกคนโคตรลั่น โอเคครับเจอคลิปหน้านะครับ